สวัสดีครับเรียนท่านประธานที่เคารพ ผมนายสุภกร ตันติไพบูลย์ธนะ ผู้แทนราษฎรของชาวกรุงเทพเขตสวนหลวงประเวศหนองบอนพรรคก้าวไกลครับ ขออภิปรายในประเด็นการทำให้บุหรี่ไฟฟ้าถูกกฎหมายเพื่อป้องกันเยาวชนหรือเด็กอายุต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนดเข้าถึงบุหรี่ไฟฟ้าได้ เป็นที่ทราบกันนะครับโดยทั่วไปในปัจจุบันนี้บุหรี่ไฟฟ้าถือว่าได้รับความนิยมขึ้นกว่าในอดีตเป็นอันมากนะครับเห็นได้กาดเกลื่อนตามแผงลอยและแทรกซึมเข้าไปในทุกซอกทุกมุมอับของสังคมไทย อยู่ในทุกพื้นที่ ที่ที่เราคาดไม่ถึงหรือแม้กระทั่งในชุดชั้นในของลูกเรา ทีนี้เราลองกลับมามองดูข้อเท็จจริงในปัจจุบันครับท่านประธานครับลอง search ใน Search Engine ง่ายๆเลยครับพิมพ์คำว่าบุหรี่ไฟฟ้า vape pod น้ำยา pod เราพบการจำหน่ายที่ส่งตรงให้กับทุกท่านถึงหน้าบ้าน แม้กระทั่งตามตลาดนัดนะครับก็มีการตั้งแผงกันอย่างดาษดื่นซึ่งนั่นหมายความว่ามีการลักลอบนำเข้าบุหรี่ไฟฟ้าอย่างผิดกฎหมายใช่หรือไม่ครับ นอกจากนี้หากเราลงรายละเอียดไปถึงขั้นตอนการซื้อขายนะครับกลับพบว่าการซื้อขายไม่มีการกำหนดช่วงอายุของผู้ซื้อ ทั้งนี้นะครับผู้ขายก็ไม่ได้มีใบอนุญาตประกอบกิจการของผู้ขายด้วย นอกจากนี้นะครับยังลามไปถึงในโรงเรียนที่มีผู้จำหน่ายก็คือเยาวชนนักเรียนนักศึกษา แถมราคาก็ไม่แพงเข้าถึงได้ง่าย การเข้าถึงบุหรี่ไฟฟ้าได้ง่ายของเยาวชนหากมองในอีกมิติหนึ่งอาจจะพบได้ว่าการสูบบุหรี่ การติดสารเสพติดของคนในสังคมไทยส่วนหนึ่งมีรากฐานมาจากปัญหาเรื่องสังคม ท่านประธานครับเชื่อหรือไม่ครับว่าบุหรี่ไฟฟ้าหาซื้อได้ง่ายในโรงเรียนไม่ต่างจากลูกอม ยิ่งห้ามยิ่งพก ยิ่งกวดขันยิ่งหลบซ่อน นี่ไม่ใช่เรื่องตลกครับแต่เป็นเรื่องจริงที่ลูกหลานเรากำลังเผชิญอยู่ จากการบอกเล่าครับของครูในโรงเรียนท่านหนึ่งเมื่อมีการกวดขันตรวจเช็คบริเวณหน้าแถว ตรวจได้คนแรกครับคนที่สอง สาม สี่ก็เอาไปซ่อนไว้ในชุดชั้นในแล้วเนื่องจากบุหรี่ไฟฟ้ามีขนาดเล็กนะครับ ซ่อนได้ง่ายนะครับ การตรวจค้นจึงเป็นไปได้ยาก รวมไปถึงนะครับทุกวันนี้มีการจัดโปรโมชั่นสั่งสิบฟรีหนึ่งส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ เสพไม่เป็นเอาคลิปไปดูมันช่างยั่วยวนใจซะเหลือเกินครับท่านประธาน ในขณะที่บุหรี่ไฟฟ้าได้รับการยอมรับในประเทศต่างๆส่วนใหญ่นะครับ มีการกำกับดูแลที่มีความแตกต่างกันออกไป เช่นกำหนดอายุขั้นต่ำของผู้บริโภค มีหลักเกณฑ์ในการจำหน่ายมีข้อกำหนดเรื่องพื้นที่ปลอดบุหรี่ มีข้อกำหนดในเรื่องการโฆษณาเป็นต้น นี่คือการจัดการโดยให้การยอมรับผลิตภัณฑ์บุหรี่ไฟฟ้าโดยมีข้อจำกัดบางประการเพื่อให้ควบคุมดูแลสินค้าดังกล่าวเป็นสินค้าเฉพาะกลุ่มครับ อย่างไรก็ตามประเทศไทยยังขาดมาตรการดูแลควบคุมผลิตภัณฑ์ ไม่มีหน่วยงานใดของรัฐเข้ามากำกับดูแลทำให้การผลิต ทำให้ผลิตภัณฑ์ดังกล่าวผลิตนำเข้าจำหน่ายอย่างไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆมาบังคับนะครับเสมือนทำได้อย่างเสรี จึงเปิดโอกาสครับให้สินค้าที่ไม่ปลอดภัยอยู่ในตลาด ส่งผลเสียอย่างร้ายแรงต่อผู้บริโภค ถ้าหากมีสารปลอมปนนะครับอยู่ในน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้า ใครจะเป็นผู้รับผิดชอบครับ ในเมื่อบุหรี่ไฟฟ้ายังเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย และหากลูกหลานเราเสียชีวิตจากการใช้บุหรี่ไฟฟ้า เราจะไปร้องทุกข์ที่ไหนครับ รัฐซึ่งมีอำนาจมีหน้าที่ในการควบคุมแต่กลับไม่ทำครับ มันจะดีกว่าไหมครับท่านประธานถ้ามีการควบคุม นะครับและซื้อขายกันได้อย่างถูกต้องในร้านเฉพาะนะครับกำหนดอายุขั้นต่ำ เพื่อปกป้องคุ้มครองผู้บริโภครวมถึงลูกหลานของเราด้วย ท่านประธานครับ บุหรี่ไฟฟ้ากำลังมีพัฒนาการที่ก้าวล้ำไปอย่างรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นการออกแบบให้ดูทันสมัย รูปแบบนะครับของบุหรี่ไฟฟ้าที่สวยงามดึงดูด ล่อใจผู้เสพหน้าใหม่นะครับ หลายคนนะครับซื้ออุปกรณ์บุหรี่ไฟฟ้านี้เป็นเหมือนงานอดิเรก เป็นอ c เซสซอรี่ที่สะสมนะครับ ปัจจุบันนะครับมีรสชาตินับหมื่น นับหมื่นชนิดนะครับ ส่วนใหญ่เป็นรสขนมหวานลูกอมหมากฝรั่ง รสผลไม้น้ำอัดลมชาเขียวนมเปรี้ยว ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นรสชาติที่เด็กๆเนี่ยนะครับและวัยรุ่นชื่นชอบและคุ้นเคยเพื่อเพิ่มนักสูบหน้าใหม่ ตอบสนองความต้องการเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานการพกพา รวมถึงการสูบบุหรี่ไฟฟ้านี้ทำให้ไม่มีกลิ่นติดตัวเหมือนการสูบบุหรี่ทั่วไป เป้าหมายของการขายบุหรี่ไฟฟ้าในขณะนี้คือเยาวชนโดยเฉพาะเด็ก นะครับเพราะยิ่งสูบยิ่งติดยิ่งติดยิ่งสูบนานขึ้นนะครับตอนนี้มีเด็กประถมนะครับที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าแล้วเป็นจำนวนมากวิกฤตนี้ไม่ใช่วิกฤตสุขภาพเท่านั้นนะครับแต่เป็นวิกฤตของประเทศ เราควรผลักดันให้มีการศึกษาวิเคราะห์ศึกษาถึงผลกระทบนะครับในทุกมิติ ซึ่งบุหรี่ไฟฟ้า นะครับสามารถนำขึ้นมาควบคุมให้ถูกต้องตามกฎหมายได้ และยังคงจะต้องตระหนักถึง การป้องกันเยาวชนอย่างเข้มงวดให้รู้ให้รู้ถึงโทษ พิษภัยที่ส่งผลต่อสุขภาพของบุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมในกลุ่มวัยรุ่นนะครับโดยเฉพาะนักสูบหน้าใหม่และวัยรุ่นหญิง ที่เริ่มเข้ามาสู่บุหรี่ไฟฟ้ามากขึ้นนะครับควบคู่กันไปด้วยครับ จากเหตุผลดังกล่าวขั้นต้นนะครับ ทำให้พวกเราครับต้องหันมาทบทวน จากการปิดกั้นต้องห้ามเป็นการควบคุมอุดช่องว่าง ที่ผ่านมาในอดีตนะครับ ก่อนที่บุหรี่ไฟฟ้าจะกลายพันธุ์ เป็นทางผ่านของระเบิดเวลา ลูกใหญ่ที่ร้ายแรงกว่าเดิม นั่นก็คือกัญชาไฟฟ้าในอนาคตครับขอบคุณครับ